สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania ค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนเนี่ยแอดมินตูกับแอดมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการทำรีวิวที่ตูนรู้สึกว่าหนาวเหลือเกินต้องเอาเสื้อหนาวมาใส่เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตูนอยู่กับไอซ์เอค่ะ ขอโชว์ท่าหน่อยสิคะไอซ์เอโอ้โห แอดมินเอเนี่ยนะคะเขาก็อยากจะมีความแม่นเหมือนไอซ์เทหรือว่า Trae Young หนึ่งในนักกีฬาค่ะที่มีการยิง3คะแนนได้แบบแม่นและก็เทพมากๆ ไม่แพ้กับรุ่นพี่อย่างสเตฟานเคอรีหรือว่าเจเมียนลีลาร์ดเลยนะคะ บัดนี้ค่ะ เขามีรองเท้า signature shoe ส่วนตัว Trae Young 1เป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับพวกเราจนจบคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าสปอนเซอร์ใจดี hoopsstation เนี่ยเขามีรองเท้า Trae Young 1มาแจกกันเพื่อนด้วยค่ะ
สำหรับรองเท้า Trae Young 1เนี่ยนะครับเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาครับว่ากันว่าทาง Adidas เนี่ยร่วมงานกับ Trae Young อย่างใกล้ชิดเลยนะครับทำการออกแบบรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเพื่อรองรับการเล่นที่หลากหลายสไตล์การเล่นของเขาเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวิ่งมาแล้วก็หยุดจ้ำยิง 3 คะแนนทีเด็ดไม้ตายของตัว Trae Young เนี่ยแหละครับรองเท้ารุ่นนี้นะได้แรงบันดาลใจการออกแบบมาจากรองเท้า Next Level ครับรองเท้าที่ Trae Young เนี่ยเขาใส่ในฤดูกาลที่เป็น rookie เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับรองเท้ารุ่นนี้จะไม่มีลิ้นรองเท้าครับจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับซ็อกเก็ตครับสวมลงไปฟุบเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับความกระชับนี่คือสุดยอดมากๆถ้าเกิดสังเกตลงลึกลงไปอีกเนี่ยจะเห็นว่ามีรูร้อยเชือกอยู่ทั้งหมดแค่4รูเท่านั้นนะครับเป็นระบบรุ่นใหม่ครับแต่ความกระชับนี่คือสุดยอดมากๆ Trae Young 1เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 5 สีครับแต่สีที่พวกเราเอามาโชว์เนี่ยเรียกว่า Icy นะครับเป็นการ collab ร่วมกันนะครับกับบริษัทเครื่องดื่มเกล็ดน้ำแข็งชื่อดังครับถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ Trae Young เนี่ยเขาชื่นชอบมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ที่เติบโตขึ้นมา ว่ากันว่าหลังจากที่ทำการเรียนเสร็จนะครับหรือว่าทำการซ้อมบาสเสร็จเนี่ยตัวของ Trae Young จะซื้อเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยก่อนกลับบ้านครับสมกับฉายาไอซ์เทรจริงๆครับ
จริงค่ะ เรามาดูรูปลักษณ์ของรองเท้ากันซะหน่อยนะคะ สีด้านนอกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีหลักของบริษัท นั่นก็คือสีฟ้าอ่อนสีแดงแล้วก็ขาวที่สื่อถึงน้ำแข็งนั่นเองค่ะ บริเวณหูจับด้านหน้าเป็นโลโก้ของ Trae Young ค่ะ ด้านในเนี่ยยังเป็นโลโก้ 3 ขีดของ Adidas ในส่วนของหูจับด้านส้นเท้าด้านในจะเขียนว่า Adidas Basketball Rayford Trae Young Signature Shoe หรือว่ารองเท้า Signature Shoe ของ Rayford Trae Young ที่คือชื่อเต็มของเขานั่นเองค่ะ โอ้โห ชื่อเพราะมากเลยนะคะ
ครับ
ด้านนอกหรือว่าด้านหลังของหูจับเนี่ยก็จะมีลายเซ็นของเขาด้วยค่ะ ด้านในรองเท้าค่ะ หรือว่า insole ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นโลโก้ของเขาพร้อมกับหิมะด้านบน ข้างขวาก็จะเป็นเลข 11 ค่ะ เบอร์เสื้อแข่งของตัวเขาพร้อมกับหิมะเกาะด้านบนด้วยนะคะ หนาวเลยค่ะ เหมือนเอกลักษณ์ของบริษัท IC และที่เด่นไม่แพ้กันก็คือส้นรองเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะมี polar bear ค่ะ มีสัญลักษณ์ของบริษัท IC แต่สิ่งที่ตูนไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือวัสดุด้านนอกของรองเท้าเนี่ยมันดูธรรมดาไปนิดค่ะกับลายตะข่าย จะมีแซมวัสดุที่ดูดีขึ้นมาหน่อยก็ตรงบริเวณนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเท้า แล้วก็บริเวณส้นรองเท้า ส่วนเชือกที่ให้มากับรองเท้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบแบนนะคะ แล้วก็จะมีแบบกลมแบบนี้เลยค่ะ แถมมาอยู่ในกล่องรองเท้า ก็สามารถเลือกเอาได้นะคะ ว่าชอบแบบแบนหรือแบบกลม แต่ตัวว่าแบบแบนเนี่ยก็จะผูกมัดแล้วก็ได้แน่นกว่าค่ะ
เราไปต่อกันในส่วนของ traction นะครับคำว่า traction เนี่ยคือระบบการยึดเกาะกับพื้นครับแล้วก็ระบบ cushion ครับการรองรับแรงกระแทก 2 อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจเลยนะครับในการเลือกซื้อรองเท้าคู่หนึ่งเรามาเริ่มที่ระบบ traction กันก่อนเลยครับในส่วนของพื้นรองเท้าครึ่งด้านบนเนี่ยนะครับจะมาในลายก้างปลาครับหรือที่เรียกกันว่า herringbone เนี่ยแหละครับลายนี้เนี่ยได้รับการยอมรับเลยนะครับว่าเป็นลายที่หนึบและก็ยึดเกาะได้ดีที่สุดคลาสสิกที่สุดแล้วละครับในส่วนกลางของพื้นรองเท้าเนี่ยนะครับจะมาในร่องของลายขวางที่เชื่อกันว่าจะรองรับการเสริมการเปลี่ยนทิศทางการเล่นแบบฉับพลันครับของ Trae Young ได้อีกระดับหนึ่งในส่วนท้ายของพื้นรองเท้านะครับส่วนตัวจะเรียกว่า radioactive แล้วกันครับเพราะมันมาลักษณะเป็นวงๆครับเหมือนสัญลักษณ์ของพวกกัมมันตภาพรังสีเรียกว่าระบบพื้นสัมผัสของรุ่นนี้เนี่ยมีถึง 3 แบบเลยนะครับเป็นลายก้างปลาเป็นลายขวางแล้วก็เป็นแบบวงๆครับซึ่งอมขึ้นมาถึงด้านข้างของรองเท้าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหายห่วงแน่นอนและหากเพื่อนๆมองดีๆเนี่ยนะครับบริเวณส่วนของพื้นรองเท้าด้านนิ้วโป้งเนี่ยจะมีตัวเขียนภาษาอังกฤษครับเขียนว่า always remember เหมือนที่อยู่บนกล่องของ Trae Young เนี่ยนะครับคล้ายๆกับสิ่งที่เขาเตือนใจตัวเองมาโดยตลอดครับว่าให้จำให้ดีเลยว่าหลายต่อหลายคนที่คอยมองเขาเนี่ยสงสัยตัวเขาอยู่เขาต้องแสดงผลงานให้ดีตลอดเวลาครับเพื่อที่จะได้ลบล้างความสงสัยเหล่านั้นครับในส่วนของระบบรองรับแรงกระแทกเนี่ยทาง Adidas ก็ใส่เทคโนโลยีตัวเทพของพวกเขา 2 อย่างเลยนะครับเริ่มกันที่ Light Strike Light Strike เนี่ยเป็นโฟมระบบใหม่นะครับที่ให้ความนุ่มความเบาและการสะท้อนกลับของพลังงานต่างๆครับเริ่มเอามาใช้ในรองเท้าบาสในปี 2018 ครับกับ Next Level นั่นเองแล้วก็มาต่อกันที่ Harden Volume 4 ครับรวมไปถึง Dame 6 ด้วยสำหรับ Trae Young 1เนี่ยนะครับจะมี Light Strike ในส่วนของพื้นรองเท้าตรงกลางนะครับและระบบรองรับที่ 2 ของรองเท้ารุ่นนี้ก็คือ Boost นั่นเองครับเป็นเทคโนโลยีจุดขายของ Adidas ตั้งแต่ปี 2013 นะครับแล้วก็ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่องทำให้คนที่ใส่รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับรู้สึกนุ่มเวลาวิ่งเวลากระแทกกระโดดลงมาเนี่ยนะครับมีทั้ง Light Strike มีทั้ง Boost รองรับอยู่แบบนี้เนี่ยทาง Adidas เนี่ยใส่ตัวคำว่า Boost สีแดงมาเลยนะครับตรงบริเวณช่วงส้นเท้าเนี่ยและถ้าเกิดเพื่อนๆมองเนี่ยอย่างที่แอดมินบอกนะครับว่า เราเรียกว่า radioactive ครับ เหมือนสัญลักษณ์ของกัมมันตภาพรังสี เขาโชว์ให้เห็นเลยนะครับว่ามี Boost อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เคยเล่นฮอกกี้หรือว่าเคยดูฮอกกี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าลูกฮอกกี้จะเป็นกลมๆใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับรองเท้า Trae Young 1 รุ่นนี้เนี่ยเหมือนเอาลูกฮอกกี้อันนั้นเนี่ยในเทคโนโลยี Boost นะครับมาอัดไว้ยังช่วงส้นรองเท้าเลยครับถือว่านุ่มจริงๆ เรียกว่า Trae Young 1 รุ่นนี้นะครับจัดเต็มมาทั้ง 2 เทคโนโลยีของค่าย Adidas เลยครับ
สิ่งที่ตูนประทับใจอีกอย่างหนึ่งเวลาเปิดกล่องรองเท้ามานะคะ แล้วก็รู้สึกว่า Adidas เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดมากเลยค่ะ นั่นก็คือจะมีการ์ดอยู่ใบหนึ่งค่ะ บอกว่ารองเท้าคู่นี้ทำจากวัสดุรีไซเคิล Adidas เนี่ยเขาเน้นในการรักษาโลกใบนี้ยุติปัญหาขยะจากพลาสติกค่ะ และบัดนี้ค่ะอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าสินค้าบาสเกตบอล Adidas ได้วางขายที่ hoopsstation อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เริ่มกันที่ Trae Young 1 นะคะ ตอนนี้ค่ะราคา 4,700 บาท อย่าลืมนะคะ ใช้โค้ด HS Mania เพื่อนๆได้รับส่วนลดอีก 10%เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อรองเท้า Trae Young 1 ได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.hoopstationth.com ส่วนช่องทางอื่นๆค่ะจะวางขายต่อไปในอนาคต และพิเศษค่ะสำหรับแฟนๆ ช่อง 23mania ทุกคนเลยนะคะ ทาง hoopsstation ใจดีค่ะแจกรองเท้า Trae Young 1 นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปรีวิวคลิปนี้เลยค่ะ เปิดเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอที่เพื่อนๆเนี่ยได้แชร์ค่ะ ส่งมาทาง Inbox Page Facebook ค่ะ 23mania หรือว่าจะเป็น IG นะคะ หรือว่าจะเป็น Line แอดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตูนจะใส่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยลงใน description ด้านล่างแล้วก็คอมเมนต์แรกนะคะ และตอนนี้ค่ะสีที่มีวางจำหน่ายอยู่เนี่ยก็คือสี Icy นะคะ ก็คือสีฟ้าน่ารักแบบนี้เลยค่ะ และในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็จะมีสี Icy Cotton Candy ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ Trae Young เนี่ยชอบมากนะคะก็เอามาทำเป็นสีรองเท้าซะเลยค่ะ สีเนี่ยสวยหวานน่ารักถูกใจตูนมากเลยค่ะ ใส่เดินเล่นเนี่ยก็นิ่มมากเลยนะคะ ท้ายสุดนี้พวกเรา 23mania แล้วก็ hoopsstation อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เพื่อลุ้นรับรางวัล Trae Young 1 นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือการรีวิว Trae Young 1 ของพวกเราทั้งสองคนค่ะ วันนี้เป็นรีวิวที่หนาวเหลือเกินค่ะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ